สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ กับ ไตรมาสสอง เดือน เมษายน พฤษภาคม และมิถุนายนนะคะ ไตรมาสที่สองแล้วค่ะ วางแผนกันค่ะ ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ คนสวยคนหล่อคนงามนะคะ เรื่อยๆแล้วค่ะ ไม่รีบร้อน ตกหลุมรัก กับสิ่งที่ทำ มีความคิด ที่จะแต่งงานนะคะ และแล้วก็ได้แต่งงานนะ มีคนรักนะ The Lover ดาวตัวแทนของดาวพุธและดาวศุกร์ มีพันธสัญญาผูกพันมีคู่นะคะ ก็ปรารถนาจะมีบุตรก็จะมีมาหนึ่ง ก็ได้เริ่มต้น ติดต่อค้าขายโฆษณาประชาสัมพันธ์ ติดต่อกับผู้คนจากโลกภายนอกนะคะ ความผูกพันก็มี การเงินมาทำให้ตนเองได้อยู่กับกิจวัตรประจำวันได้บริหารหาการเงิน ด้วย มีลาภผลที่ มั่นคงนะคะ ชีวิตสะดวกสบาย ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น การได้ใช้ชีวิต ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะ เกิดที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่ อีกที่ได้คู่ ได้พบรัก เป็นคนรักบุตรหลานบริวารรักเด็กนะคะ ชีวิต balance ลงตัวแล้ว ก็ move on ไปข้างหน้าก็มีผู้คนต่างที่ต่างถิ่นตัวเองก็ได้ไปรู้ศึกษาจากคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ได้เดินทาง การงานติดต่อกับคนต่างถิ่นมาร่วมการงานชีวิตก็ลงตัวแล้วนะได้พบคู่รักกันสายเปย์ร่วม ทำบุญการงานกุศลร่วมกันนะคะ ก็แบ่งรายได้ให้กับคนอื่นต่อไป เพื่อ สร้างชีวิตสร้างบารมี ให้ตนเอง มีชีวิตที่จับจ่ายใช้สอยนะคะ ได้ทำงานศิลปะ ได้เป็นดาราศิลปินนะคะ มีความรักด้วยรักทำอะไรด้วยหัวใจรัก ก็มี ความสุข ได้พบกับคู่นะคะ คู่แท้เลยค่ะ รักแท้ ก็ไม่วุ่นวายกับใคร ความมั่นคงความแน่นอนนั้นไม่แน่นอนนะ โดยเฉพาะการงานนะคะ มุ่งมั่นขยันลงมือทำ ก็ก็เกิด ไปสู่เป้าหมายความรุ่งเรือง เป็นโครงการ ที่ อยู่ที่การงานไว้ก็มี ชีวิตการเงินที่ลงตัวค่ะนะ ไม่เกี่ยวข้องกับคนที่มีบารมีเหนือกว่าครูบาอาจารย์ผู้มีอำนาจเหนือกว่า เราไม่ไปขัดแย้งเขา เราก็สุขสบาย เดือน เมษาแล้วพฤษภาคม พฤษภาคมนี้ก็มี โอกาสมาถึงแล้วไม่มีอะไรที่สมบูรณ์เรียบพร้อมเลิศเลอ perfect ไม่มี ถ้าแต่เมียงมองหาความสมบูรณ์แบบไม่มีนะคะ แต่ที่มีอยู่แล้วนี้ก็ได้พบกับสตรีแม่แม่นารีอุปถัมภ์มาร่วมการงานตนเองก็อยู่ในแวดวงสังคมที่มีการเงินจับจ่ายใช้สอยใช้สอยสบายมือ การอยู่กับปัจจุบัน มีลาภผลที่เข้มแข็งนะคะก็ได้พบกับคู่คู่รักโครงการนี้ ก็ได้รับสนับสนุนมีการเงินถ้าติดขัดก็ได้หยิบยืมจากอีกฝ่ายได้ มีพลังการเงิน ด้วยการศึกษาดีความรู้ดีสมองดีมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อมมั่นคงแล้วก็ หมุนการเงินทำการค้าได้พบคู่ค่ะไม่มีปัญหาได้หยิบยืมได้ก็มุ่ง การงานโชคดีสร้างได้ก็มีโอกาสสร้าง โรงเรือนโรงงานใหญ่โตไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครมีคน มาแวะเวียน ร่วมโครงการงานนี้ค่ะ ตนเองเลยค่ะกรรมอาชีพ ได้มีการหมุนการเงินร่วมกันกับ หุ้นส่วน ร่วมหุ้นลงทุนร่วมกันนะคะ ไปสู่การงานการสังคม มีสตรี มีบุรุษ ที่มีการงานและการเงินที่ มีความสามารถเข้มแข็งทางด้านฐานะแล้วค่ะชีวิตก็ balance ลงตัวค่ะ สมดุลลงตัวคุ้นเคยกับ บริวารผู้มีประสบการณ์ร่วม การงานลงทุนร่วมกันไปสู่เป้าหมายไปยาวๆเลยค่ะอีกเจ็ดปี ไม่มีปัญหามีแต่แรงเชียร์กระตุ้นให้ตนเอง ได้ พบกับความคุ้นเคยกัน เหมือนครอบครัวญาติมิตรเดียวกันค่ะ ได้สร้าง โรงงานเพื่อธุรกิจการงานที่ได้บริหารและ มีการเงิน ที่มั่นคงไปสู่โครงการร่วมกันกับ คนที่คุยคุ้นเคยกันมาสนับสนุนค่ะ อันนี้ก็ เดือนมิถุนายนเดือนมิถุนายนนี้ ที่เห็นนี้ก็ The Hermit นะคะ ดาวเกตค่ะของเก่าของแก่คนเก่าคนแก่สวสูงวัยแล้วนะคะดาวเกตนี่นเรือนอริ มีญาณสัมผัส สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงดีนะคะแล้วก็มีดาว พุธอังคารสเตรงนะคะพันธสัญญาผูกพันกับคู่หุ้นส่วน ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันมิตรภาพ ฉันเพื่อนมากกว่าจะเป็นด้านชู้สาวนะคะ และ The Lover นี้ก็ นี่ก็เป็นดาวปุตตะเป็นการ นะถ้าจะมี บุตรในวัยสูงวัยสวก็มีโอกาสมีนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีกับปุตตะ มีโอกาสนะคะ เมื่อตนเองมีความมั่นคงทางฐานะแล้วโอกาสได้สร้าง ครอบครัวค่ะ The Lover ครอบครัวพันธสัญญาผูกพันคู่ค่ะ มีประสบการณ์ร่วมกันมั่นคงค่ะ นะ มีพลังนะคะคนหน้าตาเครียดๆหน่อยจริงจังกับชีวิตนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ ก็ได้ พบกับ การค้นพบตัวตนของตนเองอะ ชนะคนอื่นเหมือนแสนชนะ ตัวตนจริงแท้แน่นอนกว่านะคะเรียนรู้ผ่านร้อนหนาวมามาบอกให้ญาติมิตรได้รู้สิ่งที่เราดิ้นรนความอยากได้อยากมีกิเลสตัณหานั้นมันไม่ใช่ความสุขสงบโครงการนี้ไปยาวๆนะคะได้ค้นคว้าศึกษาตำรับตำราวิชาการ ปิดจ็อบแล้วค่ะมุ่งมั่นมีพลัง อันนี้ศึกษาหามรุ่งหามค่ำเลยนะคะเพื่อการ ดูแลครอบครัว ไปสู่ความมั่นคง ประสบการณ์นี้ มั่นคงเข้มแข็ง ก็ได้เป็นผู้ ประสบความสำเร็จนะคะมีชื่อเสียงนะคะในการงานเฉพาะด้านค่ะ เป็นแพทย์เป็นหมอพยาบาลที่ดีค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ชีวิตสุขสบายมากขึ้น เกี่ยวข้องกับแม่แม่สตรีนารีอุปถัมภ์ทั้งหลายชีวิตก็ลงตัวอยู่ใกล้ แหล่งน้ำเรือน้อยลอยออกจากฝั่งฝ่าคลื่นลมแรงมาแล้วก็คลื่นลมสงบแล้วค่ะชีวิตลงตัวนะคะมุ่งมั่นว่าชีวิตสบายมากขึ้นได้ทำงานศิลปะ มีความรัก ก็ไม่แห้งแล้งได้พบเนื้อคู่ค่ะ คนเก่งนะคะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็ได้สร้าง งานมีการเงินรายได้จากสติปัญญาความรู้ความสามารถ ไปสู่ ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตได้พบกับ เนื้อคู่สมหวังนะคะดังใจปรารถนามีพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยความเข้มแข็งนะคะ แต่งงานแล้ว มีโครงการที่จะ มีบุตร ร่วมกันนะคะ มีโครงการ ที่ได้พบรักกับคนที่ใช่นะ คนเก่งนะคะ สุขภาพแข็งแรง พบเนื้อคู่ค่ะ support ขอบคุณที่มาสนับสนุนกันและกันนะคะ เหมือนมีเสาเรือน มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์อยู่บนโต๊ะอาหาร เราก็มีความสุขไม่น้อยกว่าใครเขาแล้ว ฮิวลิงเยียวยารักษากายใจตนเองแล้วนะคะ ยินดีรับใช้คนอื่นต่อไปค่ะ โรยสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำสายลำธารอันกว้างใหญ่ค่ะ Compassion เมตตาสงสารนะกลมเกลียวปลองดอง เริ่มที่ตนเอง ก็ความเมตตาสงสารนั้นก็เอ่อล้นให้กับคนอื่น โชคดีนะคะ